สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กันที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอกประจำวันจันทร์ที่ 3 มิถุนายน 2567 กันค่ะ ทีเด็ดสวนบอลนอกที่วันนี้คัดมาฝากให้ก็จะมาวิเคราะห์ทีเด็ดสวนกระแสเทคนิคสวนบอลนอกบอลเต็งวันนี้ทีเด็ดบอลเต็งคัดเน้นๆให้วันละ 2 คู่นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ทีเด็ดสวนบอลนอกที่อิงดาวหยิบยกมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC อิงดาวนะก็ขอฝากสมาชิก FC นะคะนี่เลยค่ะเข้าไปนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe นะคะที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอกช่องนี้ให้กับอิงดาวกันหน่อยละกันค่ะสำหรับสมาชิก FC ท่านใดที่เข้าไปกดติดตามให้กับอิงดาวไว้แล้ว อิงดาวก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไว้ณที่นี้กันเลยทีเดียวนะคะ เมื่อวานนี้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกของเราก็เจ้ากันไปอีกแล้วนะคะ2คู่ที่เมื่อวานนี้อิงดาวจัดไว้ให้ก็เข้าไป1เสียไป1ก็ถือว่านะคะ ยังไม่เสียหรือว่ายังไม่เจ็บตัวนั่นเองเนาะแต่ยังไงค่ะวันนี้อิงดาวก็จัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC กันเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า 2 คู่ที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกนะคะ เป็นบอลอะไรกันเอ่ย สองคู่นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกประจำวันจันทร์ที่ 3 มิถุนายน 2567 นะคะ ก็เป็นบอลไอร์แลนด์ดิวิชั่น 1 นะคะ ทั้ง 2 คู่กันเลยทีเดียวคู่แรกเป็นคู่ระหว่างคอกซิตี้พบกับทางด้าน UC ดับลินคู่นี้เตะกันในเวลา 4:59 หรือว่า 5 ทุ่มตรงของบ้านเรานั่นเองคู่ที่ 2 เป็นคู่ระหว่างฟินฮาร์พบกับทางด้านแอโรทาวนะคะ คู่นี้ก็เตะกันในเวลา 4:59 หรือว่า 5 ทุ่มตรงของบ้านเรา เดี๋ยวเรานะไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้ง 2 ทีมแรกนะคะ ที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้งสองทีมแรกที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างคอกซิตี้อยู่ในอันดับที่ 1 ของตารางจะเปิดสนามต้นการมาเยือนของด้านทีมเยือนอย่าง UC ดับลินนะที่อยู่ในอันดับที่ 2 ของตารางค่ะ เกมนี้เตะกันที่สนามเทนนิสคอร์ตนะคะ ต้องบอกว่าสถิติในการเจอกันของทั้งคู่เคยเจอกันมา 5 นัดล่าสุด เป็นทางด้านเจ้าบ้านชนะไป 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 นัดล่าสุดเจอกันมาวันที่ 13 เดือนที่ 4 ปี 2024 เป็นการจบลงที่ผลสกอร์เสมอกันไปที่0-0 กันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ผลงานนะคะของทางด้านเจ้าบ้านที่เล่นในบ้าน 5 นัดหลังสุดของนั้นถือว่าก็ทำผลงานค่อนข้างจะทรงๆอยู่เพราะว่าเกมในบ้านเขาชนะไป 3 เสมอไป 2 และก็ยังไม่แพ้ใครเลย แต่ 2 นัดล่าสุดก็จบลงที่ผลสกอร์เสมอทั้ง 2 นัดติดต่อกันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนนะคะทางด้านทีมเยือนอย่าง UC ดับลินนะผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของเขานั้นก็ต้องบอกว่าเกมนอกบ้าน 5 นัดหลังสุดของเขานั้นถือว่าทำผลงานค่อนข้างจะดูดีแหละ เพราะว่าเขายังไม่แพ้ใครเลยค่ะ แล้วก็เป็นการชนะไป 3 เสมอไป 2 นัดล่าสุดเสมอนะคะกับทางด้านแอโรทาวมาด้วยที่ 2-2 แล้วก็เกมนี้ทางด้านทีมเยือนอย่าง UC ดับลินพวกเขามาในระบบ 4-2-3-1 ส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างคอกซิตี้ก็มาในระบบ 4-3-1-2 เดี๋ยวเรานะไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้ง2ทีมนี้นะเขาก็เปิดมาให้ทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างคอกซิตี้ค่ะเปิดเรทราคามาต่อทั้งเรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เรทราคา1ลูกลบ10ของทั้ง2เรทราคานี้เลยถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตาราง1คูณ2ที่ณตอนนี้เขาเปิดมาให้ทางด้านเจ้าบ้านอย่างคอกซิตี้เปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา 1.48 กันเลยทีเดียวค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางของทางด้านเจ้าบ้านแล้วเรทราคาน้ำก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา 1.45 แต่ณตอนนี้น้ำนะค่อนข้างไหลขึ้นไปที่เรทราคา 1.48 แบบนี้โอกาสนะคะที่ทางด้านเจ้าบ้านนะอย่างคอซิตี้จะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่านะคะก็ยังค่อนข้างที่จะยังเอาแน่เอานอนค่อนข้างจะยากอยู่ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่าง UC ดับลินนะเรทราคาน้ำณตอนนี้ที่เปิดมาเขาเปิดมาที่เรทราคา 5.40 กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางของทางด้านทีมเยือน แล้วนะเรทราคาน้ำก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา 5.60 แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำค่อนข้างไหลลงมาที่เรทราคา 5.40 แบบนี้โอกาสที่ทางด้านทีมเยือนอย่าง UC ดับลินจะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่าก็มีความเป็นไปได้ส่วนทางด้านเรทราคาเสมอนะตอนนี้ที่เขาเปิดมาที่เรทราคา 3.56 กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางของทั้ง2ทีมนี้หรือว่าเรทราคาเสมอแล้วเรทราคาน้ำก็จะต้องอยู่ที่ราคา 3.60 แต่ณตอนนี้น้ำค่อนข้างไหลลงนะมาที่เรทราคา 3.56 แบบนี้โอกาสที่ทั้งคู่จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอก็มีความเป็นไปได้นะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนมันเตะเนาะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีนึงแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้ม เลือกลงทุนกันไปได้เลยค่ะสำหรับคู่แรกอิงดาวมองว่าถ้าจะต้องให้อิงดาวเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์อิงดาวขอเห็นต่างเลือกเชียร์ไปที่ด้านทีมเยือนอย่าง UC ดับลินเลยละกันค่ะเดี๋ยวเรานะมาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่2กันเลยดีกว่านะคะ คู่ที่2ค่ะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ก็เป็นคู่ระหว่างฟินฮาพบกับทางด้านแอโรทาวนะเดี๋ยวเรานะไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้ง2ทีมนี้ที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้งสองทีมนี้ที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างฟินฮาฟอยู่ในอันดับที่ 4 ของตารางจะเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทางด้านทีมเยือนอย่างแอโรทาวที่อยู่ในอันดับที่ 3 ของตารางเกมนี้เตะกันที่สนามฟินปาร์คนั่นเองนะคะก็ต้องบอกว่าสถิติในการเจอกันของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมา 5 นัดล่าสุดก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านชนะไป 2 แพ้ไป 3 นัดล่าสุดเจอกันมาเมื่อวันที่ 13 เดือนที่ 4 ปี 2024 ก็เป็นทางด้านแอโรทาวที่เป็นฝ่ายกดเอาชนะไปที่1-0 กันเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ผลงานของทางด้านเจ้าบ้านที่เล่นในบ้าน 5 นัดหลังสุดของเขานะก็ถือว่าทำผลงานค่อนข้างจะ ทรงๆอยู่ต้องบอกได้เลยเพราะว่า 5 นัดหลังสุดเขาชนะไป 3 เกมในบ้านเสมอไป 1 และก็แพ้ไป 1 แต่นะ3นัดล่าสุดก็สามารถเก็บชัยชนะมาได้ทั้ง 3 นัดติดต่อกันเลยทีเดียว ส่วนทางหน้านะทีมเยือนนะคะอย่างแอโรทาวค่ะ ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของเขาก็ต้องบอกว่าฟอร์มก็ถือว่ายังค่อนข้างจะยังเอาแน่นอนค่อนข้างที่จะยากอยู่นะ เพราะว่าเกมนอกบ้าน 5 นัดหลังสุดของเขานั้นเขาชนะแค่ 2 แต่เสมอไป 2 แพ้แค่นัดเดียวนะคะ นัดล่าสุดจบลงที่ผลสกอร์เสมอกับทางด้านรองฟอร์ดทาวมาด้วยที่1-1 แล้วก็เกมนี้ทางด้านทีมเยือนอย่างแอโรทาวพวกเขามาในระบบ 4-4-2 ส่วนทางด้านเจ้าบ้านนะคะ อย่างฟินฮาร์ฟมาในระบบ 4-2-3-1 เดี๋ยวเราไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้า และเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้านะและเรทราคาปัจจุบันนะคะ ที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้นะขอกราบขออภัยอ่ะเอาใหม่ปากกาไม่ได้มา <laughs> นะคะที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้เขาก็เปิดมาให้ทางด้านเจ้าบ้านนะอย่างฟินฮาร์ฟนะคะเปิดเรทราคามาต่อทั้งที่เรทราคาล่วงหน้าที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งขาว น้ำได้ไหลมาที่เรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่ง-10ค่ะ ก็ต้องบอกว่าถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตาราง1คูณ2ที่ณตอนนี้เขาเปิดมาให้ทางด้านเจ้าบ้านอย่างฟินหาเปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา 2.10 กันเลยทีเดียว ถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางของทางด้านเจ้าบ้านแล้วเรทราคาน้ำก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา 2.06 แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำค่อนข้างที่จะไหลขึ้นไปที่เรทราคา 2.10 แบบนี้โอกาสนะคะที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างฟินฮาฟจะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่าก็ยังค่อนข้างที่จะยังเอาแน่เอานอนค่อนข้างที่จะยากอยู่ ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างแอโรทาวเรทราคาน้ำณตอนนี้ที่เปิดมาเขาเปิดไปที่เรทราคา 2.95 กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางของทางด้านทีมเยือนแล้วเรทราคาน้ำก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา 3.01 แต่ณตอนนี้น้ำค่อนข้างไหลลงมาที่เรทราคา 2.95 แบบนี้โอกาสที่ทางด้านทีมเยือนอย่างแอโรทาวจะสามารถทำกำไรในเกมนี้ก็มีความเป็นไปได้ ส่วนทางด้านเรทราคาเสมอนะตอนนี้ที่เปิดมาเปิดที่เรทราคา 3.05 ค่ะ ถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางนะคะ หรือว่าเรทราคาเสมอของทั้งสองทีมนี้แล้วเรทราคาน้ำก็ต้องอยู่ที่เรทราคา 3.07 แต่ณตอนนี้น้ำค่อนข้างไหลลงมาที่เรทราคา 3.05 แบบนี้ โอกาสที่ทั้งสองทีมนี้จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอในเกมนี้ก็มีความเป็นไปได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนวันเตะเนาะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีนึงแล้วกันค่ะว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยนะคะอ่ะ คู่สุดท้ายคู่ที่2อิงดาวมองว่าถ้าจะต้องให้เลือกเชียร์ขอเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างแอโรทาวเลยละกันค่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยดีกว่าว่า2คู่ที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกอิงดาวเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมไหนกันบ้างนะคะ 2คู่ค่ะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกประจำวันจันทร์ที่ 3 มิถุนายน 2567 คู่แรก อิงดาวก็ขอเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่าง UC ดับลินเลือกจิ้มไปที่เรทราคา 1 ลูกกันเลยค่ะสำหรับคู่แรกของเราแล้วก็คู่ที่ 2 อิงดาวก็ขอเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างแอโรทาวนะเลือกจิ้มไปที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งนะคะแล้วก็ติดไปนวมที่เรทราคาเสมอไว้ด้วยแล้วยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้อิงดาวนะจะมาสรุปผลประกอบการให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกให้สำหรับสมาชิก FC ได้รับชมกันอย่างแน่นอนว่าผลประกอบการนะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC ผลประกอบการเป็นยังไงกันบ้างค่ะวันนี้นะคะอิงดาวก็ต้องขอฝากสมาชิก FC ไว้อีกนิดนึงแล้วกันนะคะนี่เลย ฝากกดไลค์นะคะกดแชร์กด Subscribe นะคะ ที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอกช่องนี้ให้กับอิงดาวกันหน่อยละกันค่ะสำหรับสมาชิก FC ท่านใดที่เข้าไปกดติดตามให้กับอิงดาวไว้แล้วอิงดาวก็ต้องขอกราบขอบคุณไปอย่างสูงไว้ณที่นี้กันเลยทีเดียวนะคะทัศนะบอลที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้เป็นเพียง1นาที1การตัดสินใจของอิงดาวเท่านั้นอิงดาวจะอ้างอิงจากเรทราคาน้ำซึ่งเป็นส่วนใหญ่ถ้าสมาชิก FC ท่านใดมีความเห็นต่างก็สามารถชอบจัดขัดส่วนกับอิงดาวได้เลยเลือกจิ้มได้ตามใจชอบแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงเนาะก่อนมาเตะก็ให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีนึงแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยค่ะก็อย่างที่บอกไว้นะคะว่าถ้าสมาชิก FC ท่านใดอยากได้นอกเหนือจากตัวฟรีทางหน้าช่อง YouTube ของอิงดาวแล้วก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกับอิงดาวเป็นการส่วนตัวได้เลยนะคะที่ @ing688 หรือจะคลิกลิงก์ที่ปักหมุดไว้ให้ทางข้างล่างใต้คอมเมนต์ก็ได้ค่ะวันนี้นะคะอิงดาวก็ต้องขอตัวลาไปแล้วก็ขอขอบคุณสมาชิก FC ที่ติดตามรับชมอิงดาวกันจนจบคลิปขอให้เฮงๆรวยๆค่ะโชคดีมีเงินใช้กันทุกๆท่านนะคะแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ